และแล้วก็เดินทางมาถึงเดือนสุดท้ายของปีกระต่ายทองกันแล้วนะครับ เชื่อว่าหลายคนก็พบเจอกับเรื่องราวและสิ่งดีๆ มากมาย แต่ก่อนจะอำลาปี 2566 ไป ขอนำทุกท่านย้อนไปชมกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมกันก่อนครับ เริ่มต้นกันที่กิจกรรมแรก 5 ธันวาคม 2566 กับการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงในดวงใจของพสกนิกรชาวไทย นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมข้าราชการประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และถวายพานพุ่มดอกไม้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรด้วยการนำจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาถวายพระราชกุศล ปลูกต้นไม้และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำบริเวณวัดห้วยพุทธตำบลรำแดงอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา เพื่อสนองพระราชปณิธาน ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม 7 ธันวาคม 2566 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นำส่วนราชการและประชาชนชาวสงขลา ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เฉลิมพระเกียรติถวายพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรอย่างเร็วพลัน และมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง 18 ธันวาคม 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชศรัทธา ทรงอุปถัมภ์พระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทกฤษดาสาริการองอธิบดีกรมมหาดเล็ก 904 และคณะ เชิญรถไฟฟ้าพระราชทาน มาถวายแด่พระราชศีลสังวร เจ้าอาวาสวัดมัชฌิมาวาสวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 17 ถึง 18 เพื่อใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจ เผยแพร่หลักธรรมคำสอน และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ณ วัดมัชฌิมาวาสวรวิหาร ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา 22 ธันวาคม 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยและมีพระราชประสงค์ ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจ แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนที่เสียสละ ทั้งกำลังกายกำลังใจ ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทาน เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2567 จำนวน 250 ชุด ไปมอบแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ ณ กองบัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ส่วนราชการ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ และกำลังพลร่วมให้การต้อนรับ นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำส่วนราชการคณะครูผู้ปกครองและนักเรียน ร่วมพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต 17 ธันวาคม 2566 ณ บริเวณลานพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ภายในโรงเรียนวรนารีเฉลิมสงขลา เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ 19 ธันวาคม 2566 จังหวัดสงขลาจัดโครงการเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจังหวัดสงขลา ออกให้บริการเกษตรกรในพื้นที่อำเภอบางกล่ำให้สามารถเข้าถึงบริการทางการเกษตร ทั้งด้านพืชประมงปศุสัตว์สหกรณ์การเกษตร พัฒนาที่ดิน ชลประทาน บัญชีสหกรณ์และกฎหมายปฏิรูปที่ดิน โดยอาศัยเครื่องมืออุปกรณ์ สื่อนิทรรศการต่างๆ เข้าช่วยในการปฏิบัติงานให้แก่เกษตรกร ณ จุด One Stop Service เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกร ได้เกิดการรับรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะนำไปประยุกต์ใช้ตามความต้องการ และเหมาะสมกับพื้นที่ 13 ธันวาคม 2566 พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือ และคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือ เดินทางมาตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพล ทัพเรือภาคที่ 2 พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่กำลังพล ในการมุ่งมั่นที่จะดูแลสวัสดิการ ความเป็นอยู่ของผู้ใต้บังคับบัญชาในทุกระดับ ทั้งด้านคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ จนเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมขอให้กำลังพลทุกนายทำงานด้วยความระมัดระวังไม่ประมาท และคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรก 6 ธันวาคม 2566 นายขจรศรีชวโนไทย อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ลงพื้นที่จังหวัดสงขลา เปิดการประชุมมอบนโยบายการขับเคลื่อน แผนรองรับสังคมผู้สูงวัย ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นกลไกสำคัญ ในการสร้างรากฐานของประเทศไทย ให้ก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ ด้วยการเตรียมความพร้อมให้ครอบคลุม 4 มิติ ไม่ว่าจะเป็นมิติด้านสังคม เศรษฐกิจ สุขภาพและสภาพแวดล้อม เพื่อส่งผลให้ผู้สูงอายุ มีความพร้อมในการดำรงชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีหลักประกันที่มั่นคง 8 ธันวาคม 2566 นายมหามพีสกรีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ร่วมประกาศเจตนารมณ์ เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Break the Corruption ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง ประจำปี 2566 พร้อมตอกย้ำนโยบาย Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต โดยมุ่งหวังให้ทุกการดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน รวมถึงการสร้างจิตสำนึกและวัฒนธรรมในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบในทุกระดับ 16 ธันวาคม 2566 บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก กับการคัดเลือกเยาวชนที่มีทักษะและฝีเท้าโดดเด่น ไปเปิดประสบการณ์ฝึกทักษะกีฬาฟุตบอล ที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น ในโครงการ Toyota Junior Football Clinic 2024 ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมฝึกฝนทักษะนักกีฬารุ่นเยาว์ เปิดโอกาสให้เยาวชนที่มีความสามารถ รักและชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล สามารถมีเส้นทางในการพัฒนาตนเอง ก้าวสู่การเป็นนักกีฬาฟุตบอลมืออาชีพในอนาคต โดยมีนายมหามะพีสกรีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ร่วมเป็นประธานเปิดงาน พร้อมกล่าวให้กำลังใจเยาวชนที่ได้รับการคัดเลือก หากพูดถึงกาแฟคุณภาพต้องโรบัสต้าสะบ้าย้อย ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของกาแฟโรบัสต้าแห่งแรกของประเทศไทย ที่มีอายุยาวนานกว่า 200 ปี โดยจังหวัดสงขลาได้มีการผลักดันกาแฟโรบัสต้าสะบ้าย้อย สู่มาตรฐาน GAP ด้วยกระบวนการที่มีความพิถีพิถัน ตั้งแต่การปลูก การคั่ว การชง ก่อนส่งตรงถึงมือผู้บริโภค ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่า ได้แก่สารกาแฟ กาแฟคั่วบด กาแฟดริป ชาดอกกาแฟ กากกาแฟ ต้นพันธุ์กาแฟ และยังมีการผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัด อีกทั้งยังขยายผลสู่กิจกรรมท่องเที่ยว ชุมชนท่องเที่ยวเกษตรอีกด้วย 21 ธันวาคม 2566 หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ออกหน่วยให้บริการสร้างรอยยิ้มแก่ประชาชน ในพื้นที่ตำบลคูเต่า อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับการดูแลช่วยเหลือด้านสุขภาพอย่างทั่วถึง รวมถึงยังมีการออกบูธให้คำปรึกษาในด้านต่างๆ และในกรณีที่ประชาชนมีข้อสงสัย โดยสามารถสอบถามได้โดยไม่คิดค่าบริการ 22 ธันวาคม 2566 โรงพยาบาลสะเดาจังหวัดสงขลา เปิดบริการหอผู้ป่วยพิเศษศูนย์ไตเทียมและการแพทย์แผนจีน เพื่อยกระดับมาตรฐานการบริการทางการแพทย์ พร้อมเพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการสุขภาพของประชาชนให้ได้รับการดูแลรักษา ฟื้นฟูสภาพร่างกาย และถือเป็นของขวัญปีใหม่ 2567 ให้แก่ประชาชนชาวสะเดาและพื้นที่ใกล้เคียง ใกล้ถึงช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา กำชับส่วนราชการทุกภาคส่วน ตั้งแต่ระดับอำเภอท้องถิ่นตำบล ให้เพิ่มความเข้มงวดทุกตารางนิ้ว ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยเฉพาะในช่วง 7 วันอันตราย เน้นลดพฤติกรรมเสี่ยงที่จะเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน ตลอดจนใช้กลไกด่านชุมชน เพื่อเป็นการเฝ้าระวังตรวจตรา และตักเตือนผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ก่อนจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยคณะทำงานตรวจสอบโฆษณาสินค้าและบริการ และจำหน่ายกระเช้าปีใหม่ 2567 ได้มีการลงพื้นที่สุ่มตรวจกระเช้าของขวัญปีใหม่ ตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้า เพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้บริโภค ทั้งยังห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดจัดกระเช้าเด็ดขาด และหากตรวจพบหรือได้รับการร้องเรียน ผู้ประกอบการที่ฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมายทันที ต้องบอกว่าเตือนแล้วนะครับ